การเปลี่ยนแปลงในระบบการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดทางให้ Non-bank เข้าร่วมบริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพคาดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวงการการเงินไทย ในยุคที่เศรษฐกิจโลกเผชิญกับความท้าทายจากสถานการณ์โควิด-19 ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการเคลื่อนไหวสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินไทยอย่างมีนัยสำคัญโดยเปิดทางให้ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจ SFIs และ Non-bank สามารถร่วมกันตั้งกิจการร่วมทุน JV-AMC เพื่อบริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพภายใน 2 ปีธนาคารกรุงไทยก็ไม่อยู่นิ่งเตรียมตั้ง JV-AMC ภายในปี 2569 แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดทางนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับธนาคารและสถาบันการเงินเท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้ Non-bank เข้าร่วมด้วยซึ่งอาจเป็นเกมเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวงการการเงินไทยที่ไม่ควรพลาด ทำไมถึงสำคัญ ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนการฟื้นตัวของรายได้ธุรกิจและครัวเรือนอาจช้ากว่าคาดกลุ่มเปราะบางอาจเผชิญกับปัญหาหนี้สินมากขึ้นกลไก JV-AMC จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยคุณภาพโดยปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ แล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อผู้คนทั่วไปอย่างไร กลไกนี้จะช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสฟื้นตัวและดำเนินชีวิตหรือธุรกิจต่อไปได้โดยไม่ต้องเผชิญกับความเครียดจากหนี้สินมากเกินไปซึ่งเอื้อต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยโดยรวม แต่ที่น่าสงสัยคือการเข้ามาของ Non-bank อาจนำไปสู่การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นในวงการการเงินซึ่งอาจส่งผลดีหรือร้ายต่อผู้บริโภคขึ้นอยู่กับว่ากลไกการควบคุมและการดูแลจะเข้มงวดแค่ไหน คุณคิดยังไง การเปิดทางให้ Non-bank เข้าร่วมบริหารสินทรัพย์ด้วยคุณภาพนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ